เข้าไป นี่มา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 ดูพี่โต้
พ่อ
มาดูพี่โต้ จ้าเอ๋
<laughs> เอา ไม่บอกว่ามาส่งแล้ว อันเต็นท์เต็นท์นี้ไหมที่ที่เราจะใช้นอนเนี่ย
เอาวะล่ะ
ตอนอยู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ
ไปดิ เข้าไปหาพี่โต้
เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบ
เข้ามาเดี๋ยว
นั่งรถมอไซค์ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ไป
ไปเอ๋พี่โต้
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็คือ จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเตรียมที่นอน เตรียมตัวพร้อมไหมเนี่ยอีกหนึ่งเดือน